กล้วยบวชชีใครๆก็ชอบนะครับ
ค่ะ
หอมๆใบเตยนะครับ ตอนนี้ใส่กล้วยลงไปเลยครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นกล้วยสุกนะครับ
ค่ะอันนี้งอมแล้วนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องต้มนะคะ
เอออร่อยอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้ไปไหนแล้วลูก โอ้รีบไปไหนไม่รู้นะครับคุณผู้ชม สวัสดีนะครับ ทั้งทางบ้านและทางต่างประเทศ ทั้งประเทศไทยประเทศนอกนะครับ
อืม
<laughs> วันนี้เรามีนัดกันนะครับคุณผู้ชม ห้าโมงเย็นเจอกันตลอดทุกๆวันศุกร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แม่ปอกกล้วยอยู่นะครับ ทำอะไรดีอะแม่
วันนี้คุณยายอยากทำกล้วยบวชชีให้ลูกกินนะคะ
กล้วยบวชชี
ค่ะ
อ๋อ โอ้ ง่ายๆครับคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ
กล้วยบวชชีใครๆก็ชอบนะครับ
ค่ะ
จริงนะ เนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นกล้วยแบบกล้วยงอมละ
กล้วยกล้วยงอมแล้วนะคะ วันนี้คุณยายจะไม่ต้มนะคะ ถ้าเป็นกล้วยห่ามต้องต้มก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้มันงอมแล้วนะคะ
อืม
นี่ใครมา
โอ้
ใครมาสั่งฟองเลย
<laughs>
เอาที่ไหนมาคะ
เอาที่จานของปู่มา
ว้าว แล้วปู่จะกินอะไรล่ะลูก
มาไว้ทำเป็นไข่ในหิน
เอา ไข่ในหินของหนูยายทำไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ในฝาชีไปเอาเลย เอาไข่ไปคืนปู่ <laughs> ชอบจริงๆนะคะ ไข่ในหินน่ะ ทุกเช้าค่ะ ต้องจะต้องได้กินไข่ในหินตอนเนี้ย นั่นไง ไข่ในหินน่ะยายทำไว้สองฟอง อันนั้นน่ะไปให้ปู่ลูก
ครับ เดี๋ยวให้แม่ปอกกล้วยกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปน่าจะขายใบเตยนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บใบเตยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ดูพัตเตอร์กินไข่นะครับคุณผู้ชม เขาชอบปอกเองด้วยนะครับ <laughs> หนูชอบปอกไข่เองใช่ไหมครับ <laughs>
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยยาย
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเรา
บางคนก็จะชอบกินกล้วยแบบห่ามๆนะแม่
ค่ะบางคนก็ทอดอันนี้พอดี
อืมแต่แต่ แต่ผมชอบสุกๆเลย
พอดีคุณคุณยายมีกล้วยอยู่แล้วนะคะ มันสุกแล้วนะคะ
ผมก็ชอบด้วยเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ย อืม
ผมชอบไข่
แต่ช่วงนี้กล้วยมันจะแพงมากเลยครับคุณผู้ชม
แพงค่ะแพงนะคะ
อย่างเช่นหวีเนี่ยที่ได้มาเนี่ยสามสิบบาท
ค่ะ ยายซื้อไว้หลายวันแล้วนะคะ มันงอม
แล้วก็ปกติเนี่ยมันจะหวีแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
เนี่ยค่ะสิบบาทสิบห้าบาทเต็มที่นะคะ
อืม
ตอนนี้แพงมาก
ไปไปเก็บใบเตยกันครับ
ค่ะ ไปเก็บใบเตยกันนะคะไป
ดูพัตเตอร์ครับ โอ้แกะไข่ได้แล้วครับ ไปครับ เก็บใบเตยกันครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เมื่อวานตาพรวนดินไว้เต็มเลยว่าจะปลูกผักนะคะ
อืม ตาพรวนดินไว้เพียบเลยครับ
<laughs> ก็จะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มลงผักของเราแล้วครับ
ค่ะ จะได้ปลูกพริกกันนะคะ นี่นะคะ
ขาดไม่ได้ก็ใบเตยนะครับ
ค่ะ
ของหวานมันจะหอมนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
เอากี่ใบแม่วันนี้
วันนี้เอาห้าใบ นี่นะคะห้าใบนะคะ
อืม งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ล้างซะหน่อยครับคุณผู้ชม หนูพัตเตอร์ได้กินไข่แล้วนะครับ เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
คนชอบไข่นะครับ มีอะไรมั่งครับแม่
นี่นะคะ ของเราก็จะมีกล้วยหนึ่งหวีนะคะ
ครับ
จะมาทำมันนี่ไหมปลาหมี่ผัดโบราณ
กะทิ วันนี้ วันนี้คุณยายจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เพราะว่ากะทิสดไม่มีนะคะ
พ่อเรามาทำ ปลาหมี่
สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
ผัด
สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวห้าช้อนนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายห้าช้อนเหมือนกันนะคะ น้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ
อ๋อ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งน้ำกันก่อนเลยนะคะ
เปิดแก๊สเลยครับผม กล้วยบวชชีนะครับ หลายคนชอบกินแน่นอนนี่
ค่ะ <laughs>
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำแบบไหนนะครับ หรือว่าซื้อกินแถวไหนนะครับ ลองบอกพิกัดกันหน่อยครับ
นี่นะคะ คุณยายเอาน้ำไปก่อนเลยนะคะ
น้ำเปล่าครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะต้มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มกล้วยก่อนแล้วเราค่อยใส่กะทิ ไม่งั้นถ้าเราเคี่ยวกะทินานๆกะทิจะแตกมันนะคะ จะไม่น่ากิน
อ๋อ
ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เอานิดเดียวก็พอ <laughs> นี่นะคะ
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยหามเนี่ยต้องต้ม
ค่ะ
เนาะ แต่ถ้าอันเนี้ยเป็น
แต่อันนี้ อันนี้กล้วยสุกแล้วงอมแล้วนะคะ เริ่มจะงอมแล้วนะคะ
ก็ไม่ต้องต้ม
ไม่ไม่ต้องต้มแล้วนะคะ
ก็คือจับราดเลยเหรอแม่
ค่ะ ไม่ตับพอกะทิเดือดอะไรเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่กล้วยเลย
อ๋อ แล้วก็ปิดแก๊สเลยอ๋อ
ค่ะ นี่นะคะ
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวใส่ใบเตยลงไปเลย
ใบเตยครับคุณผู้ชม หอมๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวยายเติมน้ำอีก สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพราะว่ายายเห็นแล้วน้ำมันน้อยเกินไป
อ๋อ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักแป๊บนะคะ คุณยายจะใส่น้ำตาลเลยนะคะ
นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
นี่ นี่นะคะ
ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กี่ช้อนโต๊ะนะแม่ น้ำตาล
ห้าช้อนโต๊ะค่ะ อย่างละห้าช้อนโต๊ะนะคะ
อ่า กับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ยาย ยายครับ
ครับ วันนี้มีคน
ไข่ในของหนู
อ๋อ
หนูไปจะเอาลูกในฝาชีอ่ะไป
อยู่ในฝาชีนรก
ไปเลยครัวไปเอาไปเอาไปเอาเอาลูกไป
นะครับ
ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนยายทอดไว้นานแล้ว
นี่ แล้วก็คนให้ละลายเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ต่อไปได้ไหม
อืม
คุณน่าสงสารเนี่ยเดี๋ยวคุณยายพาหลานไปเอาไข่ในหินกันนะคะ
น่าสงสารนะครับ <laughs>
ได้ ขอบคุณครับยายยัง
ครับ
มาแล้วครับ ไข่ในหินครับ เป็นไงครับ ไข่ในหินน่ากินไหม
ท่านผู้ชมกินไข่ต้มก็ไม่กินไข่แดงนะคะ เนี่ย เอาไว้ในนี้เลยเดี๋ยวไว้ยายกินนะคะ
มีพัตเตอร์มาก็อย่าวุ่นวายหน่อยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ
นี่นะคะ เดือดแล้วค่ะ
น้ำตาลของเราก็เริ่มละลายแล้วครับ
แข็ง แข็งด้วย
ต้องคนๆไว้เนาะ
ค่ะ
อืม
ให้น้ำตาลเขาละลายให้หมด
อืม หอมๆใบเตยนะครับ ตอนนี้
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ
อ่าใส่กล้วยลงไปเลยครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมทำแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกยายมั้งนะคะ
อืม
แต่ยายถ้ายายทำมายายชอบทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณยายจะยังไม่ใส่ ไม่ใส่กะทิลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิเขาจะแตกมัน แล้วจะไม่อร่อย
อืม
มันก็อร่อยนะคะ แต่มันไม่น่ากินนะคะ เหมือนที่เขาขายเขาจะไม่ใช้กะทิแตกมันนะคะ
อันนั้นนมใช่ไหม
อืม ครับ
มีจะเป็นแก้วใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
นี่นะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ
ครับ ที่ว่าแม่บอกว่าต้มก็คือต้มต่างหากนั่นแหละครับ
ค่ะต้ม ต้มแบบว่าลดความฝาดนะคะ แต่อันนี้กล้วยเราสุกแล้วเราก็ไม่ต้องต้ม
อ๋อ ความจริงอะมันต้องต้มแยกใช่ไหม
ใช่ใช่ มันต้องต้มแล้วค่อยเอามาหั่น ไม่งั้นเราหั่นก่อนก็ได้แล้วค่อยต้ม ถ้า ถ้าเป็นกล้วยห่ามๆเดี๋ยวแม่จะ
ต้ม ต้มน้ำเปล่าเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมถ้าเป็นกล้วยห่ามแบบเนี้ย ถ้าเป็นกล้วยห่ามอย่างนี้นะคะ
กล้วยกล้วย กล้วยเฉยๆกล้วยเฉยๆครับยาย
ท่านผู้ชมก็ ต้องต้มก่อนนะคะ
อืม
อ่า
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่มาต้มในอันนี้เนาะ
ได้ค่ะ ต้องต้มแล้วค่อย
ต้มแยก
เนี่ยตัดออกตัดออกแล้วก็เอาไปต้มเลยนะคะ แล้วท่านผู้ชมก็ พอน้ำเดือดแล้วท่านผู้ชมก็ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็เอากล้วยเนี่ยลงมาต้มทั้งเปลือกเลยนะคะกล้วยเอามาหั่นแบบนี้
อ๋อ
แล้วเวลาเรามาทำกล้วยบวชชีเขาจะไม่ฝาดเขาจะเหนียวหนุบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะคะแต่อันนี้กล้วยคุณยายอันนี้สุกแล้วมันงอมแล้วนะคะ
อืม
มันก็คุณยายก็เลยไม่ต้องต้มคุณยายก็ทำ
ใส่ได้เลย
กล้วยบวชชีเลยนะคะ นี่นะคะ
นี่ผมกับแม่กุ้งนี่จะชอบกล้วยแบบสุกๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเขาชอบหวานๆนะคะ
<laughs> มันหวาน
เนี่ยท่านผู้ชมลองไปเลยนะคะ ถ้าต้มแล้วมันจะหนึบๆกล้วยห่ามแบบนี้นะคะ
อืม
แต่หวีเนี้ยของคุณยายมันเริ่มงอมแล้วยายก็เลยไม่ต้ม
แต่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ผมกับแม่เคยเหมือนเคยทำเลยนะครับที่ต้มทั้งเปลือกอ่ะ
ทำแล้ว ใช่ใช่เพราะว่ากล้วยห่ามแบบนู้น
เออลองย้อนไปดูได้ครับ
ค่ะ กล้วยห่าม
อืม ตัวนี้เป็นกล้วยสุกนะครับ
ค่ะอันนี้งอมแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องต้มนะคะ แต่ถ้าทำห่ามถ้าเกิดไม่ต้มแล้วมันจะฝาดเวลาเรามาทำกล้วยบดชีนะคะ
อืม อืม
คุณยายจะตักฟองออกหน่อยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ
ตักฟองออกนิดนึงครับ
ไม่
ค่ะ
อร่อยอร่อย
นี่ค่ะ
เราจะใส่กะทิแล้วครับ
นี่นะคะ เราก็เคี่ยวกล้วยไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ
กระเจี๊ยบต้องเหมือนนมใช่ไหม
นี่นะคะ
ต้องใส่ให้หมด
นี่
อืม
เลยนะ
ค่ะ
ใส่ให้หมด
นี่นะคะ
<laughs>
มีคนสั่งบอกใส่ให้หมดเลย
อืม
<laughs>
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ล้างถ้วยอีกนิดหนึ่ง เสร็จเลย
ค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดนิดนึงแล้วก็เอาปิดแก๊สเลยนะคะ
อ๋อแต่ต้องไม่รอให้แตกมัน
ค่ะค่ะ กะทิใหญ่เดือดแล้วนะคะ นี่นะคะ
อืม เดี๋ยวมาเบาๆแล้วครับ
เนี่ย ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราเคี่ยวนานๆเขาจะแตกมันแล้วก็น้ำเขาจะใสมากเลยนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ของเราเอาเท่านี้พอ
ค่ะ ใหญ่ปิดแก๊สแล้วนะคะ
โอเคครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
ง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ หอมๆ
มาครับลงถ้วยกันเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
มาชิมกันเลย
นี่ค่ะ
อืม เหมาะเลย วันนี้ได้กินกล้วยบวชชีนะครับ เฮ้ย
<laughs>
นานที หอมๆเลยครับ
นี่นะคะ
กะทิใบเตยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ กล้วยบวชชีสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ
ร้อนๆเลยนะครับ ดูพัตเตอร์กินไข่ในหินด้วยนะครับ
นี่นะคะ ถ้าเกิดเป็นกล้วยสุกแล้วเวลาเราต้มอ่ะ กล้วยก็จะนิ่มๆเละๆอย่างนี้นะคะ
อืม แบบเนี้ย
ไข่ไม่เห็น
ค่ะ
กินง่าย
ค่ะ คุณยายกินง่ายหน่อย
น่ะ
<laughs>
อืม
หอมๆควันกรุ่นเลยครับ
ใส่ ใส่นม พ่อมาดูนี่นะอ้าว
อืม หอม หอมใบเตยนะคะ
พ่อมาดูนี่นะ
ครับ
อ้าว
หอมใบเตยแล้วก็หอมกะทินะคะ จะออกเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ถ้าทำของหวานจะต้องใส่เกลือนิดๆนะคะ หวาน หวานหวานเค็มเค็มปลาแรมปลาแรมแต่แต่อันนี้หวานพอดีเลยนะคะ เพราะว่ากล้วยเราสุกแล้วจะมีความหวานจากกล้วยด้วยนะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
โอ้โห คุณผู้
หอมหอม
อ่า
ชมครับ หอมๆเลยครับวันนี้นะครับ
อือหือ อร่อย
อืม นี่ครับ ดูสีสันนะครับ อืม แล้ววันนี้เป็นกล้วยสุกๆด้วยนะครับน่ากินมาก
ค่ะ
อันนี้ด้วย
มาชิมกันเลยครับผม
ถ่ายถ่ายรูปอันนี้ด้วย
อ๋อครับ <laughs> มาเลยครับคุณผู้ชม
อืม
กล้วยบวชชีนะครับ วันนี้น่ากินมาก
<laughs> วันนี้ได้กินขนมหวานกันนะคะ
อืม นมนม
อือหือ
เป็นกล้วยหวานเนาะกล้วยนิ่มแล้วก็หวานดิ
อืม น้ำอร่อยมากแม่ อืม
อร่อย
วันนี้หากะทิสดไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เป็นกะทิกล่องแต่ก็อร่อย
แต่ก็หอมนะคะ
อืม
แล้วกล้วยเราก็จะหวานไม่ฝาด ถ้าเป็นกล้วยงอมนะ มันก็จะหวานแบบนี้นะคะ จะไม่ฝาดเนาะ
อืม
ถ้าเป็น ถ้าเป็นกล้วย ถ้าเป็นกล้วย ห่ามๆ ก็ต้องไปต้มก่อนก็จะไม่ฝาดเหมือนกัน แต่
ต้มพร้อมเปลือกเลย
ใช่ใช่ แต่มันจะหนึบหนึบ ถ้าเกิดกล้วยห่ามนะ อันนี้มันก็จะนิ่มๆ อร่อยหวานไปอีกแบบหนึ่ง
อืม ถ้าแบบนี้แม่ชอบแน่นอนครับ เพราะว่า
<laughs>
ช่วงนี้สบายฟันนะครับ
อ่า
สบายเหงือก
ค่ะ
ใกล้ได้แล้วครับ เอาใจช่วยแม่หน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยวอีกเดือนหน้าคุณยายก็จะได้ คุณยายจะได้เคี้ยวให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะคะ
อืม อร่อยแม่
อืม
มันมันนัวนัว
อร่อย
ทำมะกะทิไม่แตกมันอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ ถ้าเกิดเราเคี่ยวนานๆอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนที่ว่าวันนั้นที่แม่ทำไอ้นี่ให้หนูกิน หนูบอกถามแม่ว่าทำไม น้ำกะทิมันใสๆอ่ะ
อืม
นั่นแหละ เพราะแล้วถ้าเราเคี่ยวเยอะๆอ่ะใช่
มันคือมันแตกมัน
ถ้าเราเคี่ยวเยอะๆจะเป็นใสๆอย่างนั้น
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม สูตรนี้ก็ง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววานขอบัตเตอร์ด้วยนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
วาลูด้า
วานลูด้าของพัตเตอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ
วาลูด้า
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่และพัตเตอร์หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคุณยายกับลูกนะคะ
แล้วก็วาลูด้านะ
วันนี้
ครับ
กล้วยบวชชีแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
วา
พร้อมวาลูด้าของพีเตอร์ด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้ด้วย
ไข่ในหินของพีเตอร์ ไข่ในหินของพีเตอร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้จนจบนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ผมกับแม่และพัตเตอร์ไปค่าขนมให้น้องด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้บักอ่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับท่านผู้ชมก่อน
ขอบคุณครับท่านผู้ชม
พูดดีๆสิ
ขอบคุณครับคุณผู้ชม
เออ อย่างนี้สุดยอด
พ่อมาดูดิ
ครับ
อ้าว
โอ้